มาดูกันดีกว่า น้องเจมส์นะคะ เขาเพิ่งไปพักร้อนมา เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องตั้งคำถามให้เขาว่าทริปของเขาเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตนะ ค่ะ เขาบอกว่า Hi, how are things? How are things ก็คือเป็นอย่างไรบ้าง คือ how are you เป็นคำทักทายเนี่ยค่ะ How are things? How are you? How are you? วิธีการทักทายนะ มันนอกจาก how are you คุณสบายดีไหม ทักคำอื่นก็ได้นะ เช่น how is going? How is going? เป็นยังไงบ้าง หรือ how are you doing ก็ได้ค่ะ How are you doing? สบายดีปะ หรือว่า how do you do อันนี้ก็ใช้กับส่วนมากใช้กับทักเจอกันเป็นครั้งแรกไง How do you do? หรือ what's up ก็ได้นะ แต่แบบไม่อยากให้ใช้ต้องสนิทสนิท What's up? How's going เงี้ยค่ะเป็นต้น How are things ก็ได้ เป็นไงบ้างนะ เขาบอกว่า fine thanks ขอบคุณนะ I just had a great holiday สอนแล้วค่ะ นอกจาก holiday แปลว่าวันหยุดอีกหนึ่งคำคือคำว่า vacation ก็แปลว่าวันหยุดเหมือนกันถูกปะฉันเนี่ยเพิ่งจะทำไมคะ นี่เลย have had ต้องบวกด้วย verb ช่องที่3เป็นสูตรของ present perfect just แปลว่าเพิ่งจะใช่ไหมฉันเพิ่งจะมีวันหยุดพักร้อนที่แบบดีมาก great มากเลย ดูนะว่าน้องเขาไปไหนมานะคะ โอเค ข้อหนึ่งค่ะ เขาบอกว่า Where did you go? คุณไปไหนมาใช้คำว่า did เห็นไหมประโยคคำถามยก verb ช่วยมาไว้ข้างหน้าคือ did To the US ไปเที่ยวอเมริกามานะคะ We went นี่ไง go went gone ใช่ไหม went ช่องที่สอง I went on a trip from San Francisco to Denver มาจากซานฟรานไปเดนเวอร์ เป็นคนละรัฐกันนะ โอเค ต่อมาเพื่อนถามว่า how แปลว่าอย่างไร ไปยังไงอะ by car หรอ ขับรถไปหรอ ฝรั่งบางทีเขาชอบขับรถข้ามรัฐอย่างเงี้ยนะ Yes ใช่แล้วเราขับรถเอา We hire ค่ะ hire แปลว่าเช่า เห็นไหม hire เติม ed ด้วย ช่องที่สองแล้ว เราเช่ารถในซานฟรานซิสโก ต้องถามว่าคุณไปอย่างไร ถามว่า how อดีตต้องมี verb ช่วยคือคำว่า did how did คุณไปอย่างไร you ใช่ไหม how did ไป how did you go ค่ะ เดี๋ยวคำถามอย่าลืมใส่เครื่องหมาย question mark นะ How did you go? By car? Yes, we hire a car in San Francisco.
นะต่อมาถามต่อว่า how long way how is a long way มันเป็นทางที่ยาวไม่ใช่เหรอ to drive ขับยาวๆเลย How long to get to Denver 2 weeks ค่ะคำตอบคือใช้เวลา 2 สัปดาห์ ขับรถอยู่ 2 สัปดาห์นะ โอ้ยขึ้นเครื่องไปไหมพี่ขยันเกิน ต้องถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ how long คือว่าระยะเวลานานเท่าไหร่คำว่าใช้เวลาคำว่าอะไรเอ่ยจำได้ว่าหยิบจับฉวยเอาใช้เวลาคือคำว่า take นั่นเองค่ะ มาลองตั้งประโยคคำถามดูก็จะเป็น how long did it ใช่ไหม How long did it take How long did it take you to get to Denver ใช่ไหม How long did it take to sorry how long did it take to get to Denver ไม่ต้องมี you ก็ได้ How long did it take to get to Denver ใช้เวลานานแค่ไหน2 สัปดาห์เนี่ยโหนานมากเลยอะต่อมาถามต่อจุดจุดจุด where พักที่ไหนคะ in hotels ในโรงแรมหรือเปล่า ตอบว่า yes small hotels or motels มันเป็นโรงแรมเล็กๆนะคะโอเคนะคะ motel ก็คือโรงแรมที่แบบเล็กๆอะโรงแรมแบบจิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยนะโรงแรมแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นคุณพักอยู่ที่ไหนก็จะเป็น where did you stay stay แปลว่าพักนะ มันต่างจาก live นะ stay กับ live ต่างกันยังไง Okay stay คือพักพักพักชั่วคราว พักชั่วคราว ถ้า live อะคือแบบความอารมณ์แบบอาศัย อาศัยอยู่ถาวรเงี้ยค่ะ ถ้าเราไปเที่ยวเราใช้คำว่า stay stay in the hotel แต่ถ้าเกิดเราอาศัยอยู่ที่บ้าน I live in Bangkok อย่างเงี้ยนะความหมายมันคนละความหมายกัน ต่อมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง good มันดีป่ะ มันบอกว่าเขาบอกว่า yes ก็ดีนะ but it was very hot sometimes too hot แต่มันก็ร้อนนะร้อนมาก หรือบางครั้งมันอาจจะแบบร้อนมากเกินไปด้วย too แปลว่ามากเกินไป อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ แล้วก็แบบบางทีก็รู้สึกว่ามันร้อนมากเกินไป อย่างว่านะ โรงแรมมันเป็นโรงแรมเล็กๆ โรงแรมแบบโมเทล โรงแรมจิ้งหรีดเนี่ยก็จะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นถามว่ามันดีไหมมันดีไหมอ่ะ มันดีไหมว่าไงคะ มันดีไหม เพราะฉะนั้น good เป็น adjective ใช่ปะ อะไรวางหน้า adjective ได้ต้องเป็น verb to be เพราะฉะนั้นมันดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ดูจากคำตอบเขาเขาบอกว่า it was very hot เพราะฉะนั้นต้องทำไม มี verb ช่วยมาแล้วคือคำว่า was ใช่ปะประโยคคำถามก็เอา was มาไว้ข้างหน้าก็จะเป็น was it good มันโอเคไหมมันดีไหม was it good เรียบร้อย สุดท้ายค่ะเขาบอกว่าจุดจุด the Grand Canyon เด็กๆรู้จัก Grand Canyon ไหมมันเกิดจากเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆกับมันเป็นพื้นที่ แล้วคราวนี้มันมีน้ำกัดเซาะอะจนมันทำให้เกิดเป็นแบบหุบเขาหุบแก่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดูว้าวว้าว wonderful หน่อยนะ มันมีแห่งเดียวในโลกเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีคำว่า the นำหน้า เขาถามว่าจุดๆ of course แน่นอนสิ it was wonderful ต้องถามว่า คุณได้ไปที่ Grand Canyon หรือเปล่าใช่ปะก็จะเป็นประโยคคำถาม เอา did ขึ้นมาช่วยก็จะเป็น did you go to the Grand Canyon ก็ได้ค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้คำว่า visit ก็ได้นะ ไม่ผิดนะ visit แปลว่าเยี่ยมชมใช่ปะ Did you visit the Grand Canyon แล้วแต่เรานะคะเลือกเอาสักตัวหนึ่ง Did you go to the Grand Canyon ก็ได้ง่ายดี เรียบร้อย เป็นไงบ้าง เขาพาไปเที่ยวมานะ เออ น่าไปนะ